เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกรอบพระนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมหลอมขายไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คืองานทองนะครับที่ทำจากกรอบพระเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองที่แท้จริงจะถึง เก้าสิบ จริงหรือไม่ครับ งานกรอบพวกนี้ตอนซื้อเขาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่หลอมขายแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ จะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่เรามาดูกันครับ งานทองพวกนี้นะครับ ผมจะเกริ่นไว้ก่อนว่าเขาจะตอนทำเนี่ยเขาจะทำทองขึ้นมาจาก เก้าสิบ ครับ แต่หลอมขายจริงๆแล้วจะได้ไม่ถึงนะครับ เป็นเพราะจุดเชื่อมน้ำผสานต่างๆครับ ที่อยู่ในตัวเรือนทองนะครับ งานพวกนี้จะมีจุดเชื่อมนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำทองไปเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อดูว่าเปอร์เซ็นต์ทองที่แท้จริงเนี่ยเฉลี่ยอยู่อย่างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ได้ทองออกมาก้อนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์เพื่อดูค่าทองนะครับ ว่าจะมีทองเฉลี่ยอยู่เนี่ยอย่างละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รอเครื่องประมวลผลนะครับ สี่สิบห้า วินาที เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเปอร์เซ็นต์จะถึงหรือไม่นะครับสำหรับกรอบทองเซตนี้นะครับ โอเคครับ ผลสรุปออกมาแล้วครับ เป็นทอง เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำหนักคงเหลือหลังหลอมครับ สามสิบสามจุดสามหนึ่ง กรัมครับ วันนี้ราคาทองสมาคมประกาศอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปประเมินราคาครับ โอเคครับ ผลสรุปออกมาแล้วครับ วันนี้นะครับ ราคาทองประกาศอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นทอง เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำหนักหลังหลอมคงเหลือ สามสิบสามจุดสามหนึ่ง กรัมครับ ราคาต่อกรัมอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับ เป็นยอดรวมทั้งสิ้นแล้ว แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ ใครมีทองเงินนาคที่จะขายนะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้านได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ